คุณครูสะกดรอยตามนักเรียนชายกลับบ้าน ตอนแรกแค่อยากจะไปเยี่ยมบ้าน แต่เมื่อเปิดประตูเข้าไปก็เห็นแท่นบูชาวิญญาณ2อัน ที่แท้พ่อแม่ของนักเรียนเสียชีวิตไปนานแล้ว บนผนังเต็มไปด้วยใบประกาศเกียรติคุณ คุณครูคิดถึงนักเรียนคนนี้ ทุกครั้งที่สอบก็ได้คะแนนดีเยี่ยม แต่กลับต้องถูกโรงเรียนบังคับให้ออก ค่าเล่าเรียนไม่กี่ร้อยหยวน ก็จะถูกโรงเรียนบังคับให้ออก เธอจึงอยากจะไปเยี่ยมบ้านเพื่อสืบหาสาเหตุ ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดจนพูดไม่ออก ในตอนนั้นนักเรียนก็กำลังลากฟืนที่เพิ่งตัดเสร็จกลับมา พอเห็นครูก็ตกใจทันที กลัวว่าด้านที่ลำบากของตัวเองจะถูกคนอื่นรู้เข้า ส่วนคุณครูก็เข้าใจเป็นอย่างดีว่าเด็กชายผู้โชคร้ายคนนี้ลำบากแค่ไหน ในตอนนั้นของนักเรียนชาย เดินเข้ามาด้วยอารมณ์โกรธจัด พอมาถึงก็ต่อว่าเขาทำไมเพิ่งจะตัดฟืนได้แค่นี้ ไม่เห็นจะสนใจคุณครูเลย ไอ้เด็กไม่มีพ่อแม่เลี้ยงดู กูเลี้ยงดูเองมา แล้วนี่แกตอบแทนกูแบบนี้เหรอ พูดจาแบบไหนกัน กูจะพูดแบบไหนมันเรื่องอะไรของแก แกเป็นใครกันแน่ ฉันคือครูประจำชั้นของซ่งชนะฮุย หลังจากที่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือครูของหลานชายตัวเอง เขาก็แก้ตัวว่างานบ้านงานเรือนมีเยอะ จริงๆแล้วตั้งใจจะให้หลานชายลาออกจากโรงเรียนกลับบ้าน บังเอิญว่าวันนี้ครูของเขาก็มาที่นี่ งั้นก็จัดการเรื่องเอกสารลาออกเลยแล้วกัน เมื่อได้ยินนักเรียนชายพูดอย่างแน่แน่ว่าตัวเองอยากเรียนหนังสือ ก็ยกมือขึ้นเตรียมจะตี โชคดีที่ถูกคุณครูขวางไว้ได้ทัน ตามกฎหมายได้ระบุไว้ว่าเด็กทุกคนต้องได้รับการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี ถ้าคุณไม่ยอมให้ซ่งชนะฮุยไปโรงเรียน คุณก็เท่ากับทำผิดกฎหมาย ทำผิดกฎหมาย งั้นคุณก็ลองแจ้งความจับฉันสิ นี่คุณพูดเองนะ ชนะฮุยไปกันเถอะ หยุดนะ คุณบอกว่าคุณเป็นครูแล้วมันจะใช่จริงๆเหรอ ใครจะไปรู้ว่าคุณเป็นแก๊งค้ามนุษย์หรือเปล่า ช่วยด้วย มาดูนี่เร็วเข้า แก๊งค้ามนุษย์พวกนี้จะลักพาตัวชนะฮุยของเราไป ฉันไม่ใช่แก๊งค้ามนุษย์นะ เสียงทะเลาะกันดังจนเพื่อนบ้านเดินมาดู ก็ใส่ร้ายป้ายสีต่อหน้าทุกคน ว่าคุณครูเป็นแก๊งค้ามนุษย์ ว่าต้องการจะลักพาตัวหลานชายตัวเองไป แต่เพื่อนบ้านรู้จักครูดี พวกเขาเคยเจอเธอที่โรงเรียน พอเห็นว่าแผนการร้ายของตัวเองไม่ได้ผล ก็รีบพูดขึ้นมาใหม่ว่าถ้าหลานชายยังเรียนหนังสือต่อ บ้านที่พ่อแม่ของเด็กชายทิ้งไว้ ก็ต้องตกเป็นของเธอ ดีที่ตอนนั้นผู้ใหญ่บ้านเดินมาพอดี หลิวเหยียนหง นี่ยังจะมีหน้าอีกเหรอ ละครสั้นเบาสมอง หมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน ตอนนั้นกัวปิงกับหงเหมยประสบอุบัติเหตุ ก็ฝากฝังลูกชายไว้กับคุณให้ช่วยดูแล นั่นไม่ใช่ว่าจะให้คุณคิดจะฮุบบ้านของพวกเขา ผู้ใหญ่บ้าน พูดแบบนั้นไม่ได้หรอก ตอนนั้นคนในหมู่บ้านตกลงกันว่าไงนะ บอกว่าถ้าฉันเลี้ยงดูเด็กคนนี้ จนถึงอายุ 18 ปี บ้านของพวกเขาก็จะกลายเป็นของฉัน แล้วตอนนี้คุณเลี้ยงดูเขามาถึง18 ปีแล้วเหรอเมื่อเห็นว่าพูดสู้ผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เธอก็แค่ไม่ยอมให้หลานชายไปโรงเรียนอีกละครสั้นเบาสมองแต่ก็ยังจะเลี้ยงดูเขาต่อไปแต่เด็กชายกลับแสดงออกอย่างแน่วแน่ว่าต่อให้ไม่มีข้าวกินก็ต้องเรียนหนังสือทำให้เธอโมโหจนอยากจะลงมือลงไม้แม้แต่เพื่อนบ้านแถวนั้นก็ไม่อยากจะดูพวกเขารู้ดีว่าเด็กชายเรียนเก่งมาตั้งแต่เด็กเสียดายแย่ถ้าไม่ได้เรียนต่อยิ่งไปกว่านั้นรอให้เรียนจบกลับมาไม่แน่ว่าอาจจะพาไปอยู่บ้านหลังใหญ่ในเมืองเขาเนี่ยนะจะได้เข้ามหาวิทยาลัยบ้า ฉันพูดไว้ตรงนี้เลยนะ อยากเรียนก็เรียนไป ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายของเด็กผู้หญิงคนนี้ใครอยากจะดูแลก็เชิญฉันไม่สน หลิวเหยียนหงเธอมันอวดดี ฉันไม่เชื่อหรอกว่าทั้งหมู่บ้านของเราจะไม่มีข้าวให้เด็กคนหนึ่งกินถูกต้องเสี่ยวหุยหนูมาทานข้าวเย็นที่บ้านป้าได้นะเสี่ยวหุยมาทานอาหารเช้าที่บ้านป้าได้ หนูเรียนห้องเดียวกับผิงผิงทานข้าวเสร็จก็ไปโรงเรียนด้วยกันได้ เพื่อนบ้านแสนดีได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเด็กชายส่วนเด็กชายก็เป็นเด็กดีทุกวันหลังเลิกเรียนเขาจะไปเก็บขยะรีไซเคิลเพื่อนำเงินมาใช้วันหนึ่งเด็กชายคนนั้นก็วิ่งไปที่ห้องพักครูและบอกกับคุณครูว่าเขาเก็บเงินค่าเทอมได้ครบแล้วแต่คุณครูกลับบอกกับเขาว่าทางโรงเรียนทราบเรื่องราวของครอบครัวเธอแล้วเธอมีคุณสมบัติตรงตามเงื่อนไขการยกเว้นค่าเล่าเรียนของรัฐบาลเงินจำนวนนี้เธอเก็บไว้ซื้อขนมกินนะหลังจากนั้นเด็กชายคนนี้ก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆสอบได้ที่หนึ่งของชั้นทุกครั้งและก็ไม่ทำให้ผิดหวังสอบติดโรงเรียนมัธยมที่ดีที่สุดแต่ในตอนที่กำลังจะบอกข่าวดีนี้ให้คุณครูฟังเขาก็ถูกความจริงเหยียบย่ำซ้ำเติมคนอื่นเขาอย่างเยวิเอ็นหุยทั้งว่านอนสอนง่ายและเรียนเก่งด้วยเรามาช่วยกันออกค่าใช้จ่ายให้เขาค่าครองชีพไปสัก 2-3 ปีทำไมจะไม่ได้ล่ะเซี่ยเหมยฉันรู้ว่าเธอรักและเอ็นดูเด็กคนนั้นมากแต่เธอต้องคิดถึงความเป็นจริงของครอบครัวเราค่ารักษาพยาบาลแม่เราหมดไปเท่าไหร่เรายังมีหนี้อยู่อีกเธอก็รู้อยู่แก่ใจ ต่อไปเรายังต้องซื้อบ้านมีลูกทั้งหมดนี้ล้วนต้องใช้เงินเธอจะมาเพิ่มภาระด้วยการรับเลี้ยงเด็กคนอื่นอีกแบบนี้เราจะอยู่กันยังไงแค่ซินไม่มีแต่สรุปคือเรื่องนี้ฉันไม่เห็นด้วย ฟังฉันนะ เยวีเอ็นหุยทำไมหนูถึงมาที่นี่ล่ะ เข้ามาเร็ว ผลสอบออกแล้วเหรอได้คะแนนถึงเกณฑ์โรงเรียนมัธยมปลายที่1ไหมขอโทษครับคุณครูจางครั้งนี้ผมสอบไม่ผ่านครับได้แค่โรงเรียนมัธยมชีเหอเจิ้นของเราเองครับ เอามานี่สิละครสั้นเบาสมองฉันเห็นผลสอบของเธอแล้ว ทำอะไร สูงขนาดนี้ เห็นได้ชัดว่าเขาได้เข้าเรียนในโรงเรียนมัธยมแห่งแรกในเขตนี้ ทำไมถึงบอกว่าตัวเองสอบไม่ติดล่ะ ผมอะไรของผม เยวิเอ็นหุย เรื่องของผู้ใหญ่ เด็กๆไม่ต้องกังวล หนูไม่ต้องกังวล เรื่องเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยมปลายอันดับหนึ่ง คุณครูจะช่วยจัดการเอง กระแอม ยังเด็กอยู่แท้ๆทำไมต้องมาถอนหายใจแบบนั้นด้วย ผมกำลังจะขึ้นมัธยมต้นแล้วครับ คุณครูจางอยากให้ผมไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมปลายอันดับหนึ่ง แต่ถ้าไปเรียนที่นั่นผมก็ต้องอยู่หอ ผมจะไม่สามารถเก็บขวดเพื่อหาเงินค่าใช้จ่ายได้อีกต่อไป ผมไม่อยากให้คุณครูจางกับคุณลุงหลัวทะเลาะกันเพราะเรื่องของผมครับ โรงเรียนมัธยมปลายอันดับหนึ่ง ไม่น่าเชื่อเลย นายนี่มันเจ๋งจริงๆ ผลการเรียนดีขนาดนี้ แน่นอนสิครับ ผมได้ที่หนึ่งของอำเภอชีเหอเจิ้นเชียวนะ คุณครูจางของพวกเธอเป็นคนดีจริงๆ ทำดีได้ดี ไม่ต้องห่วง เธอต้องหาวิธีได้แน่ คุณครูจางช่วยฉันไว้เยอะแล้ว ฉันไม่อยากให้เธอต้องกดดันมากเกินไป ถ้าอย่างนั้น ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนนี้ หนูไปเก็บขยะขายกับคุณตาเถอะ หาเงินค่าใช้จ่ายเพิ่ม ความกดดันก็จะน้อยลงหน่อย ตกลงไปกันเถอะ คุณครูจาง คุณครูมีอะไรกับผมหรือเปล่าครับ หยุนหุย ครูมีข่าวดีจะบอก มีคนใจดีได้ยินเรื่องผลการเรียนและฐานะทางบ้านของเธอ อาสาเสนอ ออกค่าเล่าเรียนให้เธอเป็นเวลา6 ปี ละครสั้นสุขสันต์ นี่เงิน 5,000 หยวน นี่เอาไปเป็นค่าใช้จ่าย1 ปีของเธอ ละครสั้น คุณครูจาง เงินจำนวนนี้ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ ทำไมล่ะ อย่าบอกนะว่าเธอคิดว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ผมกับคุณลุงหลัวออกให้ใช่ไหมครับ หยุนหุย สถานการณ์ของผมกับคุณครูจาง พวกเราไม่มีกำลังมากพอที่จะช่วยเหลือเธอได้อีกแล้ว ละครสั้นสุขสันต์แต่เงินจำนวนนี้มันเป็นความจริงที่ว่าจากผู้ใจบุญที่ต้องการช่วยเหลือเธอ ใช่แล้ว บอกให้รับก็รับไปเถอะ ไม่ต้องคิดมาก คุณครูจาง ถ้าอย่างนั้นคุณครูพอจะบอกผมได้ไหมครับ ว่าใครเป็นคนช่วยเหลือได้ไหมครับ เด็กชายซ่งหยุนหุยคนนี้เป็นคนใจสูง ถ้าเขารู้ว่านี่เป็นเงินที่ฉันให้ เขาก็คงไม่รับมันแน่ ดังนั้นขอให้คุณครูจาง รักษาเรื่องนี้เป็นความลับด้วยนะครับ คุณครูวางใจได้เลยครับ ผมจะไม่เปิดเผยตัวตนของคุณครู ให้หยุนหุยรู้เด็ดขาด หยุนหุยผู้สนับสนุนคนนั้นได้เน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเราต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับดังนั้นเราจึงไม่สามารถบอกตัวตนของเขาให้เธอรู้ได้คุณครูจางคุณครูไม่ได้สอนพวกเราหรอกเหรอครับให้รู้จักสำนึกบุญคุณและตอบแทนบุญคุณหรอกเหรอครับแม้แต่ตัวตนของผู้มีพระคุณก็ไม่ยอมบอกผมแล้วผมจะเอาอะไรไปตอบแทนเขาได้ล่ะครับ คนคนนั้นบอกว่าขอแค่เธอสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดในประเทศของเรามหาวิทยาลัยจิงหัวก็ถือเป็นการตอบแทนเขาอย่างดีที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลานั้นเขาจะมาพบเธอเองครับงั้นผมจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยจิงหัวให้ได้ในตอนนั้นเอง ฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยจิงหัวให้ได้ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าผลการเรียนของฉันยังคงอยู่ในอันดับต้นๆของโรงเรียนเสมอทุกๆช่วงปิดเทอมฤดูหนาวและฤดูร้อนฉันจะไปกับคุณตาไปเก็บของเก่าขาย ตลอดระยะเวลา6 ปีทุกๆปีฉันจะได้รับ เงินช่วยเหลือ 5,000 หยวน ฉันพยายามหาวิธีทุกวิถีทางเพื่อที่จะหาตัวผู้สนับสนุนคนนั้นให้เจอละครสั้นสุขสันต์แต่ฉันก็ยังไม่พบเขา จนกระทั่งการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีนั้นเสี่ยวหุย ไม่ต้องล้างแล้วใกล้สอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วรีบกลับไปทบทวนบทเรียนเถอะครับ งั้นผมไปก่อนนะครับ มานี่สิคุณตาขนมเปี๊ยะสุกแล้ว กินตอนร้อนๆนะ ครับรีบไปเถอะครับบาย ละครสั้นสุขสันต์ ถ้าเกิดเด็กน้อยซ่งหยุนหุยมาเจอเข้าคงจะอธิบายยากน่าดูจะอธิบายยากอะไรกันบอกไปเลยว่าฉันเป็นหลานสาวของคุณก็สิ้นเรื่อง จริงสิคุณตา เรื่องของชนะหุยเนี่ยคุณจะปิดเป็นความลับไปถึงเมื่อไหร่คงอีกสัก 2-3 ปีถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมาแต่ลึกๆแล้ว เขาก็แอบตามหาผู้มีพระคุณคนนั้นอยู่ใกล้จะถึงวันสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วอย่างน้อยก็ต้องรอให้สอบเสร็จก่อนค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ งั้นตอนนั้นคุณก็อธิบายเอาเองก็แล้วกัน ยังไงซะคุณก็เคยช่วยเหลือนักเรียนมามากมายแล้วนี่มีประสบการณ์พอที่จะรับมือได้อยู่แล้ว มาลองชิมฝีมือของฉันหน่อยสิ หนูช่างขี้เกรงใจจริงๆ ตาแก่ขี้บ่นช่างโชคดีอะไรเช่นนี้แก่แล้วแก่แล้วได้มาเจอกับหนูและหลานชายของฉัน แบบนี้สิที่เขาเรียกว่าทำดีได้ดี ถ้าฉันไม่ได้ลงไปตรวจสอบด้วยตัวเองฉันก็คงไม่รู้ว่าคุณให้เงินสนับสนุนนักเรียนมากมายขนาดนี้นั่นมันเรื่องเก่าไปแล้วตอนนี้แก่แล้ว ทำอะไรไม่ไหวแล้ว ช่วยเหลือใครต่อใครไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ละครสั้นเบาสมอง ละครสั้น ละครสั้นเบาสมอง ข้อผิดพลาด ผมทำเองครับคุณตา คุณตาไปพักเถอะครับ ผมทำเองได้ครับคุณตา เข้ามาเถอะรู้ว่าเป็นเธอ คุณตา ละครสั้นเบาสมอง ผมลืมของไว้ ละครสั้นเบาสมอง ได้ยินหมดแล้วเหรอ ครับ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งไม่เห็นเหมือนเธอคนเดิมเลย คุณตา เสี่ยวหุย คุณตา ผมจะดูแลคุณตาเอง และอีกอย่าง ผมจะต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยชิงหวาให้ได้ เด็กคนนี้ ไม้บรรทัดทรานสปอร์ตี้เตอร์ดินสอ 2B วงเวียนไม้บรรทัด แล้วก็บัตรประจำตัวสอบ อาจารย์จางทำไมผมรู้สึกว่าอาจารย์ดูตื่นเต้นกว่าผมอีกครับ ไอ้หนูคราวนี้ต้องตั้งใจสอบให้ดีๆนะ ห้ามทำให้คุณตาผิดหวังเด็ดขาด วางใจได้ครับ อาจารย์จาง อาจารย์ยังไม่รู้ความสามารถของผมอีกเหรอครับ พวกเธอพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับ คุณตาครับวันนี้ ผมมีสอน รบกวนคุณตาไปส่งชนะหุยหน่อยนะครับ ได้สิ 55 หลายปีมานี้ฉันให้เงินสนับสนุนนักเรียนไปหลายคน แต่เพิ่งเคยไปส่งนักเรียนสอบเป็นครั้งแรกนี่แหละ ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ละครสั้นเบาสมอง ขอให้ประสบความสำเร็จนะ เดินทางปลอดภัยนะ ละครสั้นเบาสมอง ครับ ละครสั้นเบาสมอง เสี่ยวหุยนี่ ค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายในมหาวิทยาลัย เก็บไว้ดีๆนะ คุณตา ผมคิดดีแล้วครับ เก็บเงินนี่ไว้ช่วยเหลือ นักเรียนคนอื่นๆที่ต้องการมันมากกว่า พอผมเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว ผมก็จะกู้ยืมเงินเรียน แล้วก็ทำงานพิเศษหาเงินเองได้ เพราะฉะนั้น คุณตาไม่ต้องกังวล เรื่องค่าเล่าเรียนและค่าใช้จ่ายของผมหรอก ไอ้หนูบอกให้เก็บก็เก็บไปเถอะ ละครสั้นเบาสมอง รีบโทรเรียกรถพยาบาลเร็ว หนุ่มน้อย ฮัลโหล นี่เบอร์120ใช่ไหม หนุ่มน้อย สี่แยกถนนเจี้ยนเซ่อตัดกับถนนเหรินหมิน เกิดอุบัติเหตุ มีคนบาดเจ็บสาหัส หนุ่มน้อย คุณตา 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 คุณตาไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ตาไม่เป็นไร ข้อสอบ จะไปสายเอา ผมไม่สอบแล้ว รีบไปเร็ว ห้องสอบ ผมจะพาคุณตาไปโรงพยาบาลเอง คำพูดของคุณตา เธอ ไม่ฟังกันแล้วเหรอ ผมไม่ไปไหนหรอกครับคุณตา ซ่งยวิเอ็นหุย ถอนหายใจ จะทำให้ตาตายเลยหรือไง ถ้าเธอไม่ไปสอบ ต่อให้ตายตาก็คงหลับไม่ลง ไปสิ ไปเร็ว หนุ่มน้อย ฟังคุณตาเขาสิ การสอบกาโอเขาสำคัญกว่า รถพยาบาลกำลังมา พวกเราอยู่ตรงนี้แล้ว คุณตาเธอจะไม่เป็นไร หนุ่มน้อยฟังคุณตาเขาเถอะ เหลือเวลาอีกแค่ก่อนการสอบวิชาแรก ไม่ถึง10 นาทีแล้ว รีบไปเถอะ ฉันจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเอง เร็ว รถพยาบาลกำลังจะถึงแล้ว รีบหน่อย ใกล้ถึงแล้ว คุณตา หุยนี่เงินค่าเทอม และค่าใช้จ่ายระหว่างเรียนที่มหาวิทยาลัยชิงหวา ตาเตรียมไว้ให้หมดแล้ว จะได้เงินก้อนนี้ไปหรือไม่ ขึ้นอยู่กับความสามารถของเธอแล้ว ละครสั้นความสุข หลบหน่อยหลบหน่อย เธอไม่ไปสอบ ต่อให้ตายตาก็คงหลับไม่ลง ขออนุญาตครับ ค่ะ รีบเข้าไปเถอะ ละครสั้นความสุข พยาบาลครับ เป็นยังไงบ้างครับ ยังช่วยชีวิตอยู่ค่ะ ละครสั้นความสุข ยังเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง ถึงเวลาส่งข้อสอบ ไม่ตรวจดูอีกหน่อยเหรอ ไม่เป็นไรครับ ค่ะ คุณครู จีน คุณครูจาง คุณตาผมเป็นยังไงบ้างครับ คุณตาปลอดภัยแล้วค่ะ แต่ว่าอะไรคะ คุณหมอบอกว่าคุณตาอาจจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก คนไข้เตียงหมายเลข1ชำระค่าผ่าตัดด้วยค่ะพวกเราเพิ่งจ่ายไป 20,000 หยวนไม่ใช่เหรอคะหมดเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ 20,000 หยวนนั่นแค่ค่าใช้จ่ายในการช่วยชีวิตค่ะส่วนค่ารักษาต่อจากนี้ยังต้องใช้เงินอีกเยอะแล้วตกลงต้องใช้เงินเท่าไหร่คะ อย่างน้อย 300,000 หยวนค่ะ ผมจะกลับบ้านไปเอาเงินไม่ต้องหรอกครับค่ะคุณครูจางไม่เป็นไรค่ะฉันมีเงิน ฉันไปเอาเอง เยวิเอ็นหุย คุณครูจาง ที่นี่มีเงิน 40,000 หยวน น่าจะพอใช้ไปได้สักพักหนึ่งค่ะซ่งเยวิเอ็นหุยเธอเอาเงินจำนวนนี้มาจากไหนละครสั้นความสุขเงินนี่คุณตาเป็นคนเตรียมไว้ให้ผมครับเป็นค่าเทอมและค่าใช้จ่ายระหว่างเรียนในมหาวิทยาลัยครับไม่ได้หรอกเงินจำนวนนี้ใช้จ่ายแบบนั้นไม่ได้ ค่ารักษาพยาบาลคุณตาฉันจะหาวิธีเองคุณครูจางครับคะ คุณครูกับคุณลุงหลัวตลอดหลายปีมานี้ช่วยเหลือผมไว้มากมายเหลือเกินโรคของคุณตาต้องใช้เงินเยอะมาก มันจะกลายเป็นภาระของทุกคนผมตัดสินใจแล้วครับผมจะไม่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วครับคุณตาครับนับจากเดือนหน้าเป็นต้นไปผมจะหางานทำหาเงินต้องพอค่ารักษาคุณตาแน่นอนไม่ได้หรอกละครสั้นสุขสันต์คุณตาตรากตรำทำงานหนักเก็บขยะขายมานานหลายปีส่งเสียให้เธอเรียนทั้งหมดนั่นก็เพื่ออะไรนี่เธอจะตอบแทนเขาแบบนี้เหรอแต่ผมทนเห็นคุณตารอความตายแบบนั้นไม่ได้หรอกเพราะงั้นเธอจึงควรตั้งใจเรียนให้หนักขึ้นสอบเข้ามหาวิทยาลัยจริงหัวให้ได้นั่นต่างหากถึงจะเป็นการตอบแทนเขาที่ดีที่สุดลองคิดดูสิถ้าวันหนึ่งคุณตาฟื้นขึ้นมาแล้วเห็นว่าเธอเรียนไม่จบเพราะเขาเขาจะรู้สึกยังไง คุณครูจาง ผมขอโทษครับเฮ้อ ซ่งหยุนหุย ตอนนั้น ผมตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าจะลาออกจากโรงเรียนและหางานทำเพื่อเก็บเงินมารักษาคุณตาสำหรับผมในตอนนั้นผมจำเป็นต้องหางานที่มีรายได้มากกว่า 4,000 หยวน แต่ผมประเมินตัวเองสูงเกินไป ว่าการที่คนอย่างผมเรียนจบแค่ม.ปลายจะหางานแบบนั้นได้งานแบบนั้น ที่นี่มี งานอะไรที่ได้เงินเดือนมากกว่า 4,000 หยวนบ้างไหมครับจบอะไรมาล่ะ จบม.ปลายครับเรียนก็ไม่จบแล้วยังอยากได้เงินเดือนเยอะขนาดนั้นอีกคิดว่าที่นี่เป็นมูลนิธิการกุศลหรือไง นี่หนุ่ม ช่วยเข็นทรายตรงนี้ให้เรียบหน่อยสิ150ไม่ทำก็ไป ทำ เฮ้ เยี่ยมไปเลยหนุ่มน้อยนายนี่แข็งแรงจริงๆ พรุ่งนี้มาอีกไหม มา ตกลงตามนี้นะ ขอบคุณครับนายจ้าง ในช่วงครึ่งเดือนต่อมา ละครสั้นสุขสันต์ผมทำงานที่ไซต์ก่อสร้างทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ซ่งหยุนหุย คุณครูจางทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ครับ ตายแล้ว ฉันตามหาเธอมาเป็นครึ่งเดือนแล้วนะ เธอหนีมาอยู่ที่นี่ทำไมเนี่ย ไปกับฉัน ละครสั้นสุขสันต์เราจะไปไหนกันครับคุณครู ลืมไปแล้วเหรอ วันนี้เป็นวันประกาศผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะ ละครสั้นสุขสันต์ประกาศผลสอบหรือไม่ มันก็ไม่มีความหมายอะไรกับผมอีกต่อไปแล้ว เด็กคนนี้นี่ รีบขึ้นรถเร็ว ตรงไป ท่านผู้ใหญ่บ้านครับ พวกเรามาแล้ว นี่มัน วันนี้เป็นวันประกาศผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ใช่เหรอ เด็กๆในหมู่บ้านที่อายุเท่าเธอ ต่างรอคอยผลสอบกันอยู่นะ เสี่ยวหุย เธอเป็นคนเดียวในหมู่บ้านเรา ที่สอบเข้าโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอได้ พวกเราทุกคนต่างรอคอย ให้ว่าที่บัณฑิตอย่างเธอ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพวกเรา ใช่ ด้วยผลการเรียนของเสี่ยวหุย เข้าเรียนมหาวิทยาลัยชั้นนำได้สบายๆ เชอะ ยุนเฉิงลูกชายฉันผลการเรียนก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เสี่ยวหุยเรียนเก่ง พูดมาตั้งนานแล้ว งั้นเธอก็ลองสอบดูสิ ดูซิว่าจะได้เป็นบัณฑิตไหม ป้าหลิว ผลการเรียนของลูกชายป้าก็ไม่ได้แย่หรอก แต่เสี่ยวหุยคือ ที่หนึ่งของอำเภอชีเหอเชียวนะ พอพอ อย่าทะเลาะกันเลย ได้เวลาแล้ว ประกาศผลสอบแล้ว เร็วเข้าเข้า ยังยืนเหมียวอยู่ได้ รีบกรอกเลขประจำตัวสอบเร็วเข้า อูเชาหัวภาษาจีน 110 คะแนน คณิตศาสตร์ 107 คะแนน ภาษาอังกฤษ 108 คะแนน วิทยาศาสตร์ทั่วไป 198 คะแนน รวม 523 คะแนน เยี่ยมมาก ไม่เลวไม่เลวไม่เลว นึกว่าจะสอบไม่ติดซะแล้ว เข้าเรียนมหาวิทยาลัยระดับ 2 ได้สบายสบาย ละครสั้นเบาสมอง คนต่อไป อูถุน รวม 486 คะแนน คนต่อไป หวังย่าผิง รวม 497 คะแนน คนต่อไป ซ่งยวนเฉิง รวม 626 คะแนน หลิว ผลสอบของยวนเฉิงลูกชายเธอ ละครสั้นเบาสมอง เข้าเรียนมหาวิทยาลัยท็อป 985 ได้สบายมาก ละครสั้นเบาสมอง แน่นอนอยู่แล้ว เสี่ยวฮุยก็จะกลายเป็นของเธอในไม่ช้า คุณตาผู้ใหญ่บ้านครับ คงไม่ต้องตรวจสอบผลสอบของผมหรอกมั้งครับ ไม่ได้หรอก เธอคือความหวังของหมู่บ้านเรานะ เธอมีศักยภาพที่จะสอบติด มหาวิทยาลัยชิงหวาเชียวนะ ผู้ใหญ่บ้านครับเสี่ยวฮุยสอบเป็นยังไงบ้างครับใช่ครับผู้ใหญ่บ้านผลสอบของเสี่ยวฮุยล่ะครับ หาผลสอบของเสี่ยวฮุยไม่เจอหาไม่เจอครับ หาไม่เจอครับผู้ใหญ่บ้านครับหรือว่าเสี่ยวฮุยสอบตก จนหาไม่เจอพูดอะไรของคุณเนี่ยขอผมดูหน่อยได้ไหมครับดูสิ ผมรู้แล้วว่าทำไมหาผลสอบของชนะฮุยไม่เจอทำไมครับนั่นหมายความว่าชนะฮุยติด50อันดับแรกของจังหวัดเราระบบจะซ่อนผลสอบของเขาเอาไว้ชั่วคราว ชนะฮุยเก่งมากลูก 5555น่าขำสิ้นดีหาผลสอบไม่เจอยังมีหน้ามาพูดอีกว่าติด50อันดับแรกของจังหวัดอาจารย์จางผมว่าคุณ กลัวเสี่ยวฮุยจะเสียหน้าเลยจงใจพูดแบบนั้นใช่ไหมครับอาจารย์จางสิ่งที่คุณเพิ่งพูดไปเป็นความจริงทั้งหมดจริงทุกประการถ้าไม่เชื่อก็คอยดูสิอีกไม่นานก็คงจะมีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยชิงหวาติดต่อหาเสี่ยวฮุยของพวกเราโมเข้าไป อาจารย์ใหญ่เฉินละครสั้นเบาสมอง ขอโทษนะครับไม่ทราบว่านักเรียนซ่งหยวนฮุยอยู่ไหนครับละครสั้นเบาสมอง นักเรียนซ่งหยวนฮุยเยี่ยมมากไอ้หนู มาเดี๋ยวแนะนำให้รู้จักท่านนี้มาจากมหาวิทยาลัยชิงหวาท่านเป็นผู้รับผิดชอบการรับสมัครนักศึกษาของจังหวัดเราอาจารย์เพ่ย นักเรียนซ่งหยวนฮุยเก่งจริงๆเลยวัยรุ่นสมัยนี้คะแนนเต็มของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทั่วประเทศคือ750คะแนนเธอได้736คะแนนไม่ใช่แค่ได้ที่หนึ่งของจังหวัดแต่ยังทำลายสถิติคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยทั่วประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันยินดีด้วยนะ ละครสั้นเบาสมองได้736คะแนนละครสั้นเบาสมองอาจารย์เพ่ยเมื่อกี้อาจารย์พูดว่าอะไรนะครับเสี่ยวฮุยของเรา เป็นที่หนึ่งของจังหวัด นักเรียนซ่งหยวนฮุยไม่ใช่แค่เป็นที่หนึ่งของจังหวัดแต่ยังได้คะแนนสูงสุดของประเทศอีกด้วย ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อนโอ้โหเสี่ยวฮุยของฉัน คะแนนเต็ม750คะแนนเธอกลับได้ตั้ง736คะแนน เธอเป็นจ้วงหยวนตัวจริงเลย หลิวกังกังใครกันนะที่บอกว่าเสี่ยวหุยสอบตก เสี่ยวหุยคะแนนของเธอ พอที่จะเข้ามหาวิทยาลัยชิงหวาได้เลยนะ หลิวตอนนั้น ถ้าตอนนั้นไม่ผลักไสเสี่ยวหุยออกไป เธอคงโชคดีมาก ใครจะไปรู้ว่าสองคนนี้เป็นคนที่คุณครูจางจ้างมาหรือเปล่าตาชวนใช่ไหมล่ะพระเจ้าป้าหลิวลูกชายคนโตฉันเคยเจอครูใหญ่เฉินผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมปลายอันดับหนึ่งมาแล้วนะไม่น่าจะปลอมได้หรอก นักเรียนซ่งเยวิเอ็นหุยตอนนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะเชิญคุณเข้าร่วมกับมหาวิทยาลัยชิงหวาของเรา ขอโทษครับ ค่ะ อาจารย์เผย ผมเกรงว่าผมจะไม่สามารถเข้าร่วมกับมหาวิทยาลัยชิงหวาได้